เนี่ยคนแรกอาจารย์สมชัย ออกหลายรายการเลยนะ และดูวีรกรรม ตอนยิ่งลักษณ์ยุบสภา กกต.ต้องตัดการเลือกตั้งใช่ไหม แล้วดู ตัวเองโพสต์ดิ มันสะใจอะที่เลือกตั้งไม่ได้ตอนนั้นอะ แล้วมาโพสต์ว่าตัวเองต้องเอียงอย่างงู้นอย่างนี้ จนเกิดเดดล็อกและรัฐประหาร เอ้า คิดดู จนพี่เต้นณัฐวุฒิได้แต่งกลอนโต้อะ เพื่อที่จะให้ สำนึกในหน้าที่กกต.อะ หนักบอกเลยคนนี้หนัก อ่ะคนต่อมาอาจารย์พิชัยนะครับ โอ้โห คนนี้พีคเลย ออกรายการตั้งหลายรอบด้วย ที่สำคัญทุกวันนี้แกอวยก้าวไกลด้วยนะ ต้องระวังนะด้อมส้ม และดูสิ่งที่แกเคยทำเนี่ยสนับสนุนกำนันสุเทพเนี่ย ให้เป็นรัฐาธิปัตย์โอ้โห ให้ศาลให้อะไรไปรับรองให้ด้วยนะแต่ก่อนน่ะ พระเจ้า มาคนต่อไปคนขวาเนี่ย อาจารย์พรชัยเนี่ย โอ้โห แต่ก่อนจำได้เลย รายการสรยุทธ์นะดีเบตกับอาจารย์ประวิน โคตรมัน เรื่องการเลือกตั้งเรื่องคนส่วนน้อยเรื่องอะไรอะ ตอนนั้นยังอวยกปปสเละอยู่เลย โห ทุกวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ด่าทักษิณต่อ <laughs> เอา ต่อไปผอ.นิดาโพนะครับ เห็นหน้านิ่งๆแบบนี้ อ่ะรอดู ครับ ไม่ต้องอธิบายอะไรมาก <laughs> และสุดท้ายครับ อาจารย์ปริญญา ตอนแรกผมก็ เอ๊ะ ใช่เหรอ จนไปดูโครงสร้างของพันม็อบเสื้อเหลืองครับ หรือพันธมิตร แล้วเลื่อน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 ไปดู เอ้า อาจารย์ปริญญา เครือข่ายนักวิชาการเพื่อการปฏิรูปการเมือง โอ้ เศร้า